ระหว่างที่รอขบวนเจ็ดนะครับ ตอนนี้นำหน้าหนึ่งหนึ่งหนึ่งมาไปที่เรียบร้อย รถมันแซงกันอยู่แล้วครับ ระหว่างขบวนหนึ่งหนึ่งหนึ่งกับเจ็ด ตอนนี้ด่วนพิเศษที่เจ็ดนำหน้าหนึ่งหนึ่งหนึ่งมาไปที่เรียบร้อยแล้ว รถผ่านชุมแสงนะครับ เพราะว่าปกติเราไม่จอดชุมแสงอยู่แล้วรถผ่าน ด่วนพิเศษที่เจ็ดผ่านชุมแสงเสร็จแล้ว รถไปจอดอีกทีหนึ่งที่ตะพานหินพิจิตรพิษณุโลกอุตรอุตรดิตถ์ศิลาอาสน์เด่นชัยบ้านปิ่นนครลำปางขุนตาลลำพูนไปสิ้นสุดที่เชียงใหม่นะครับ คาดการณ์นะครับว่ารถจะไปถึงเชียงใหม่ เวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกา สามสิบห้านาที อยู่ที่ตัวพอขอรอนะครับว่าจะทำให้ตรงเวลาหรือเปล่า ถ้าถ้าตามเวลาก็คือ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีหรือทุ่มครึ่งนั่นเองนะครับที่รถจะไปถึงเชียงใหม่ รถมาแรงนะฮะต้องอยู่ห่างๆ สั่นไม่สั่นไม่รู้นะบอกแล้ว มาแล้วนะครับด่วนพิเศษที่เจ็ด ตอนนี้นำหน้าหนึ่ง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 มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ รถผ่านชุมแสงนะครับ ถ้าจอดก็จอดให้เฉพาะผู้โดยสารที่จะขอขึ้นไปเท่านั้น แต่โดยรวมนั้นเนี่ยรถ ปกติรถไม่จอดชุมแสงอยู่แล้ว รถมาไวนะครับ หรือง่ายๆเจ้าแห่งความไวนั่นเองของสายเหนือ ใช้แดวูในการทำขบวนนะครับไม่ใช่สปรินเตอร์ ถ้าเป็นสปรินเตอร์จะคนละแบบเลย มาแล้วฮะมาแล้วโอ้ยเปิดหวีดเตือนครับ เปิดหวีดเนี่ยเตือนให้คนที่กำลังจะข้ามหยุดก่อนนะครับชะลอก่อน รถมาแรงนะครับต้องอยู่ให้ห่าง ผ่านชุมแสงไปจอดอีกทีนึงที่ตะพานหินพิจิตรพิษณุโลกนะครับ มาแล้วครับเจ้าแห่งความไว แดวูนะฮะแดวู ผ่านไปแล้วนะครับ พูดอีกรอบหนึ่งนะครับรถไปจอดอีกทีหนึ่งที่ตะพานหินพิจิตรพิษณุโลก